นะครับซึ่งนานๆเราจะเห็นเหรียญปีพศลึกๆอย่างนี้นะครับออกมา ให้เราได้เจอกันตามท้องตลาดทั่วไป นะครับสำหรับเหรียญแบบนี้นะครับ ส่วน ราคานะครับที่ประเมินไว้นะครับในปัจจุบันราคาประเมินไว้จะ กราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับการพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับซึ่งวันนี้นะครับเรานำเหรียญชนิดละสิบบาทนะครับซึ่งเป็น เหรียญที่ ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับแล้วก็มีราคาประเมินไว้ที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับสำหรับนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับจะได้ รับทราบได้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับและที่สำคัญครับเกี่ยวกับการประเมินราคาของเหรียญนะครับว่า เหรียญแบบนี้นะครับมีแนวโน้ม อยู่ที่เท่าไหร่ครับจะ ถูกหรือจะแพงยังไง ก็อยาก จะให้พี่ๆน้องๆนะครับรับชมคลิปกันให้จบคลิปนะครับเพื่อจะได้ เรียนรู้เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ มาพร้อมๆกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวของเหรียญทั้งสามเหรียญนี้นะครับเราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆครับที่ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งสั่นติดตามให้กับช่องของเราเพื่อที่จะได้เป็น กำลังใจนะครับในการหาข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาดูกันที่เหรียญแรกนะครับ เหรียญชนิดสิบบาทนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่ ถือว่า ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับในการประเมินราคาไว้นะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็น เหรียญกษาปณ์นะครับโลหะสองสีสีขาวและสีทอง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาทขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมด้านหน้าครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภู ภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับส่วน ขอบเหรียญนะครับที่เป็นด้านนอกนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูป เฟืองจักรนะครับ ด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามครับส่วนด้านบนก็จะมีตัวอักษรเบลครับซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวเลขบอกราคา โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับอยู่ ระหว่างกลางตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับด้านขวาก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ สองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับสำหรับ เหรียญ สิบ บาทนะครับ รุ่นปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ หกสิบสอง ล้านนะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน เหรียญนะครับ ซึ่งถือว่ามียอดผลิตออกมา ไม่เยอะนะครับ ก็ถ้าเรานำไปเปรียบเทียบกับ อัตราส่วนนะครับจำนวนประชากรของคนไทยในปัจจุบันนี้นะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับ ได้ เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจาก เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะนำไป หลอมแล้วก็นำไปผลิตเป็นเหรียญกษาปณ์ รุ่นใหม่นะครับ ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนของบ้านเรากันต่อไปนะครับ ส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับ เหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ มาดูกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ซึ่ง มีความน่าสนใจนะครับ ไม่แพ้เหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ อยู่ที่การประเมินราคาแล้วก็สภาพของเหรียญนะครับ มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ ก็เป็น เหรียญกระสาบนะครับ โลหะสองสี สีขาวและสีทอง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่วนทางด้านขวาของเหรียญนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช และด้านซ้ายของเหรียญนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวนารามครับ ส่วนด้านบนครับก็จะมีอักษรเบลครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบ ซึ่งอักษรเบลนี้นะครับ ได้จัดทำขึ้นมานะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางสายตานั่นเองนะครับสำหรับด้านล่างครับก็จะมี ตัวเลขบอกราคาครับ มีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองครับ ด้านขวาของเหรียญก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ สิบ บาทนะครับ รุ่นปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นี้ครับ มียอดผลิตอยู่ที่ หกสิบเอ็ด ล้านนะครับ สามแสนสามหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ ซึ่ง ถือว่ามียอดผลิต ออกมาที่น้อยกว่าปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ไม่เยอะนะครับ จึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำ ให้พี่ๆน้องๆนักสะสมที่เป็นมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับเหรียญนี้มัน ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านี่ไม่ได้เจอกันง่ายๆนะครับสำหรับ สภาพการการใช้งานปัจจุบันของเราครับส่วนมากจะ ตกอยู่ที่นักสะสมหรือว่าส่วนมากที่เราเจอก็จะเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับซึ่งนานๆเราจะเห็นเหรียญปีพศลึกๆอย่างนี้นะครับออกมา ให้เราได้เจอกันตามท้องตลาดทั่วไป นะครับสำหรับเหรียญแบบนี้นะครับ ส่วน ราคานะครับที่ประเมินไว้นะครับณปัจจุบันราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับสำหรับ เหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ มาดูกันที่เหรียญ รุ่นสุดท้ายนะครับปีสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ด นะครับซึ่ง อายุอานามของเหรียญก็เกือบเกือบจะสามสิบปีนะครับซึ่งเหรียญแบบนี้ครับเราก็ไม่ค่อยได้พบเจอแล้วนะครับใน สภาพการปัจจุบันนะครับส่วนมากก็จะไปเจอเหรียญของในหลวงรัชกาลที่สิบซะมากกว่านะครับเราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็น เหรียญกระสาบนะครับโลหะสองสีสีขาวและสีทอง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ สิบ บาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับหรือว่า ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับส่วน ทางด้าน ขวาของเหรียญนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช และด้านซ้ายนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามครับส่วนด้านบนก็จะมี ตัวอักษรเบลนะครับซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานะครับมีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับอยู่ตรงกลางระหว่าง ตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับด้านขวาก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ดนั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ สิบ บาทนะครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนี้นะครับมียอดผลิตออกมาที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือยอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน แปดร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญนะครับซึ่งถือว่ามียอดผลิตออกมา เยอะมากนะครับกว่าสองปีพศที่ได้นำกล่าวมาแล้วนะครับจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับสำหรับ ราคานะครับที่ประเมินไว้นะครับณปัจจุบันนี้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มีข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกันทุกวัน สำหรับวันนี้นะครับถ้าหากว่าข้อมูลของเหรียญนะครับผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคลิปหน้าคลิปต่อไป เราจะนำเสนอเหรียญแบบไหนมา ให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกันโปรดติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ